ปวดสะโพกร้าวลงขาหายปวดได้ไม่ต้องกายภาพบ่อยๆแค่ลองทำตามนี้สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันครับวันนี้คุณใช่ไหมเรื่องการปวดสะโพกร้าวลงขาครับผมแล้วคุณรักษาโดยการอาจจะเป็นการกินยาหรือทำกายภาพครับคุณอาจจะทำกายภาพเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งบางคนซื้อสิบคอร์สเป็นร้อยครั้งอาการคุณไม่ดีขึ้นหรือดีขึ้นแต่ไม่ดีเท่าที่ควรครับนี่เลยครับของให้คนนี้ครับก็เหมือนกันครับมีเรื่องการปวดสะโพกร้าวลงขาครับเห็นไหมครับผมปวดร้าวลงขาครับข้างขวาไปหาหมอเฉพาะทางกระดูกครับทำกายภาพแบบหลายครั้งอาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับเจอเขตหมอซันนะครับแจ้งอาการที่เป็นกับมินรับยามาสองสัปดาห์ทานยาสองวันอาการดีขึ้นมากครบหนึ่งอาการหายเกินปกติแล้ว เห็นไหมไม่ว่าคุณจะรักษามาเยอะรักษามาเท่าไหร่หนึ่งเหตุผลที่หมอซันใช้รักษาคนนอกเหนือจากการฝังเข็มคือการกินยาฮะและเคสนี้ไม่ได้มาเจอกับหมอซันที่คลินิกครับหมอซันแค่จัดยาให้มันครบครับครบมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มใช่ไหมอันที่สี่ครับคุณอย่าลืมยาแก้ปวดเส้นประสาทเพราะมันร้าวลงขาดังนั้นครับถ้าคุณไม่ต้องการกายภาพบ่อยๆคุณลองใช้เทคนิคนี้ครับแล้วปรับยาให้มันถึงอาการที่คุณเป็นรับรองคุณจะดีขึ้นใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยใครสนใจให้หมอซันช่วยพิมพ์ว่าสนใจใต้โพสต์สำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ Line at drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ